It's you and I.
คำเตือน วิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง เนื้อหาไม่เหมาะสม ผู้ที่มีภาวะทางเงินไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง English Channel นะคะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่หน้าเกม CaishenWins นะคะ หรืออัปแปะน้อยของเรานั่นเองทุกคน คือเป็นเกมที่แต่ก่อนเล่นบ่อยมากทุกคน ตอนนี้ห่างหายไปนานมาก คือเสพติดมาจองไปแล้วอะเอาจริง อืม รอบนี้ก็ขอมาจัดสักหน่อยนะคะ ก็ช่วง bonus time เราเลยทุกคน ก็สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม bonus time นะคะ ก็เม้นแรกใต้คลิปเลยนะคะ สำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ โอเคทุกคนเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ ค่ะทุกคนก็อยู่กับหน้าเกมแล้วนะคะ ก็เป็นเกมที่ไม่ได้เล่นมาสักพักใหญ่ๆเลยแล้วทุกคน คือเราไปเล่นแต่มาจองอ่ะทุกคน อืม คืออาแปะก็ไม่ได้เล่นเลยทุกคน ก็รอบนี้คืออยากกลับมาปั่นสักรอบนะทุกคน กำไรนิดๆหน่อยๆก็เอานะคะ เพราะว่าเราเล่นในช่วง bonus time นะคะทุกคน ไปที่ bet ห้าก่อนเลย คือถ้าดูคลิปก่อนหน้านี้คือ โอ้โห หายไปนานมาก อือหือ มาสวยอยู่นะ คือเล่นเกมนี้ก็คือเราซื้อเหมือนเดิมนะคะทุกคน ถ้ามีให้ซื้อเราก็ซื้อเลยนะคะทุกคน ขอปั่นไปนิดๆหน่อยๆก่อน มาทุกคน ซื้อเบทห้าเลยนะคะ โอเคมา โอ้โห ตรงนี้แหละทุกคนที่ลุ้น คือเราเล่นสูตรเดิมเลยทุกคน คือถ้าใครได้ดูก่อนหน้านี้ ของอาแปะเราทุกคน เราเล่นข้างล่างสิบแปด ข้างบนอาเป็นสิบสอง แต่ก็ไม่รู้ว่ารอบนี้จะถึงที่เราต้องการหรือเปล่านะ อือหือ ไปหมุนข้างล่างนะคะทุกคน แล้วก็ข้างบนต่อเลย โอ้โห เฉียว ข้างล่างต่อนะทุกคน สลับนะคะ ข้างล่างก่อนและข้างบน จะถึงหรือเปล่าทุกคน นี่ก็คือกลัวว่าตกหลุมดำตลอดเลยนะ อือหือ เอา ได้อยู่ มาข้างล่างต่อเลยนะทุกคน คือถ้าใครถามว่าทำไมไม่เอาคูณยี่สิบเลย คือเราไม่กล้านะทุกคน เออ ยังป๊อตอยู่ ยังป๊อตจริงๆ ได้สูงสุดแค่สิบแปดจริงๆอ่ะทุกคน อือหือ ดู ดูมันเฉียวมา อือหือ เอา โลหรือเปล่า โอเค มาทุกคน สิบแปดนะคะ ไม่ไปต่อ คือเรากลัวว่าเราไปต่อคูณยี่สิบอ่ะทุกคน แล้วแบบ อื้อหือ มันตกหลุมดำอ่ะทุกคน แล้วเราต้องเสียดายแน่ อืม ก็คือไม่ต้องโลภมากจ้ะ เท่านี้ไปก่อน คือยังไงตัวคูณสิบแปดมันก็เยอะแล้วอ่ะ อืม เบสห้าเราก่อนเลยทุกคน อื้อหือ ตัวเคสวยมา ยังไงต่อ โอ้โห ยังไง ประทัด ประทัดแถวสาม โอ้โห ทุกคน scatter อีกตัวหนึ่ง อย่าบอกว่าเข้า โอ้โห ทุกคน สี่ตัว ฟรีในฟรีเลยนะ อือหือ มาจากห้าตัว เบาเบาเลยจ้ะ ฟรีในฟรีค่ะทุกคน อีกสิบ free spin เราจ้ะ คือมันเข้ามาแบบนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะจ่ายมาหรือเปล่านะทุกคน คืออาแปะมาก็มีเฮแล้วนะ อาแปะนอนนะทุกคน อืม โอ้โห ไม่เล่นนานมากทุกคน คือจำไม่ได้แล้วตัวไหนตัวแพง คือรู้แค่ว่าฉิงฉับประทัดนั่นแหละตัวแพง อืม อือหือ มาหนึ่งร้อยแปด โอ้โห ทุกคนคือเสียดายเบสห้าทุกคน เอา ก็ไม่เป็นไรนะทุกคน รอบนี้ก็ถือว่าขอกำไรนิดๆหน่อยๆนะคะ อือหือ เข้ามาแต่ยังไม่จ่ายทีละทุกคน โอ้ยช็อตนี้สองร้อยเจ็ดสิบสี่ แล้วก็ โอ้โห มารางวัลก้อนโต ซุปเปอร์นะคะ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ อีกสิบเอ็ด free spin เรานะคะ อือหือ คือมันจ่ายมาไม่ได้แบบ combo นะทุกคน คือมันจ่ายมาเรื่อยๆ รอบละร้อยสองร้อยอ่ะ อืม ก็ถือว่าเออได้ ไม่เป็นไรมันจ่ายก็ได้แล้วอ่ะทุกคน อือหือ ทุกคนดู คือเปิดประเด็นได้สวยอยู่นะ อืม โอ้โห อีกเจ็ด ดูมันจ่ายทุกคน โอ้โห scatter อีกตัวเดียว นึกว่าจะมานะ ยังไงต่ออีกห้า free spin เริ่มเงียบเลยนะ เออ นั่นแหละ ตัววาย ยังไงต่อ เลขสิบแถวแรก โอ้โห ไม่มาจ้ะ เลขสาม free spin ทุกคน คือให้อาแปะนอนก็ได้แล้วอ่ะทุกคน อืม อือหือ โอเค โอ้โห มาหนึ่งร้อยแปดสิบ สิบแถวแรก ไม่มาจ้ะ รางวัลเมกะนะคะ สองร้อยสิบหก อือหือ เอา คือรอบสุดท้ายจ้ะ โอเค ยังจ่ายอยู่ ยังไงต่อ โอ้โห ไม่มี โอ้ย เชื่อมอยู่ ยังเชื่อมอยู่ ยังไงต่อ อือหือ คือรอบนี้นอกใจมาจองเลยนะทุกคน อืม มาเงินรวม เก้าร้อยแปดสิบห้า นะคะ ถือว่าได้กำไรแล้วนะคะตอนนี้ คือใจหนึ่งเขาไม่อยากไปต่อเลยนะทุกคน แต่ก็รู้สึกว่ามัน มันไปได้อีกอะทุกคน อืม ดู หรือว่าเราซื้ออีกสักรอบดีทุกคน โอ้ คือเรากลัวว่าซื้อแล้วแบบพอหมุนแล้วมันตกหลุมดำ หรือไม่มันก็ไม่จ่ายอะทุกคน อ่ะ มา ยังไงก็ซื้อแล้วกันเนาะ เบทห้าเหมือนเดิมเลยทุกคน มา คือถ้ารอบนี้มันพังก็ พังไปด้วยกันเลยทุกคน แต่ยังไงตอนนี้ก็เรามีกำไรอยู่แล้วนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน ข้างล่างก่อนเลยนะ เราจะหมุนเหมือนรอบแรกเลย โอ้โห เฉียวนิดเดียวทุกคน ไปข้างบนต่อ อือหือ ข้างล่างต่อทุกคน ยังไง โอ้โห ยังรอดอยู่ คูณสิบสี่ได้ไหม โอ้ ข้างบนก่อนทุกคน ลืม อืม โอเค มา ข้างล่างต่อ โอ้โห ทุกคน เสียวมากนะ เอาจริง เสียวจริงๆเลย คือเราเล่นรอบนี้ได้กำไรมาเท่าไหร่ก็ ก็เอานะคะ เพราะว่ายังไงเราก็มีกำไรอยู่แล้วของเรา อืม หรือถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราก็ได้มาแล้ว โอเค ได้มาแล้วนะคะ สิบสองคูณสิบแปด อือหือ ไปจ้ะ เงียบ เงียบจริงนะ เอาจริงเงียบเลย โอ้โห อีกเจ็ด free spin ยังไม่จ่าย โอ้โห มาช็อตนี้สามร้อยยี่สิบสี่ เห็นไหมมันตัวแดงตัวแพงเนี่ยทุกคน อืม ยัง combo อยู่นะ ยังไงต่อ ยัง combo อยู่ ยังไงต่อ อือหือ เอา bet ห้าเราเอาเรื่องอยู่นะ ยังไง ระดับซุปเปอร์เลยทุกคน สามร้อยเจ็ดสิบแปด อือหือ โอเค ประทัด คือประทัดจ่ายมาบ่อยมาก และมันตัวแพงด้วยนะ อืม หนึ่งร้อยแปดนะคะ เอาทุกคนอย่างน้อยมันก็จ่ายอยู่นะรอบนี้ อืม นั่นแหละทุกคน คือหมดรอบนี้เราก็ไม่ไปต่อแล้วนะคะ เพราะว่ากำไรรอบแรกก็ได้แล้ว กำไรรอบสองก็ยังได้อีกอะทุกคน อือหือ เอา ชิงฉับไม่จ่ายเลยทุกคน ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะทุกคน คือไม่ได้จัดมานานเลยนะ อืม พอกลับมารอบนี้ก็ถือว่าต้อนรับอย่างดีอยู่นะ ไม่ได้หลุม ไม่ได้หลุมดำนะคะ โอเคทุกคนรอบสุดท้าย ยังจ่ายอยู่ยังไงต่อ ถ้าแถวสองก็ได้ อือหือ ชิงฉับเรา โอเค ยังคอมโบอยู่ ยังคอมโบอยู่ สิบแถวแรกต้องมาแล้วแหละ อือหือ ไม่มาจ้ะ สองร้อยสี่สิบเจ็ด โอเค พันแปด อือหือ โอเคทุกคน กำไรได้มาแล้วนะคะ ก็ไม่ขอไปต่อแน่นอนนะคะทุกคน เราได้ทั้งรอบแรกทั้งรอบสอง อืม ก็ถือว่าได้นะคะทุกคน ก็สำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ